ต้องบอกก่อนนะคะว่า วิวิธีการนี้นะคะที่คุณครูน้ำฝนนำมาสอนก็คือจะเป็นจะรองรับ อ ของโทรศัพท์ระบบ Android เนาะตัวอย่างที่ตัวตัวอย่างโทรศัพท์ที่เรานำมาในวันนี้ก็จะเป็นหัวเว่ยนะคะ ก่อนอื่นเลยให้ทุกคนไปที่ Play Store ค่ะ แล้วก็ให้ทุกคนนะคะหาคำว่า เพิ่มหลายบัญชีนะคะ หลังจากนั้นทุกคนจะเห็น นี่นะคะ Parallel Spec นะคะทุกคน แล้วก็ทำการติดตั้งเลยนะคะ จะเร็วจะช้าขึ้นอยู่กับอินเทอร์เน็ตของเพื่อนๆเลยนะคะ เดี๋ยวเรารอการติดตั้งสักครู่เนาะ ในการใช้แอป Parallel นี้นะคะทุกคนก็คือเขาจะไม่จำกัดแอปว่าเราจะใช้แอปใดบ้าง จะเพิ่มแอปใดบ้างนะคะ ถ้าเป็น เหมือนคลิปก่อนๆที่คุณครูน้ำฝนทำที่เป็นแอปโคลนการโคลนแอปในโทรศัพท์มือถือนะคะ อันนั้นเขาจะจำกัดให้ใช้แอปเนาะแต่ว่าอันนี้เขาจะไม่จำกัดเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ในการใช้งานนะคะทุกคนทุกคนก็สามารถใช้แอปได้สองบัญชีเลยนะคะ โดยที่ว่าไม่ต้องล็อกอินเข้าออกนะคะ ก็คือใช้ใช้พร้อมกันได้เลยนะคะล็อกอินพร้อมกันได้เลยเนาะก็คือสองบัญชีในหนึ่งเครื่องของเราเลย ที่เราโหลดแอปพลิเคชันมาแล้วนะคะทุกคนกดเข้าไปเลยค่ะ จะเจอหน้าต่างแบบนี้นะคะ ปึ๊บเขาก็จะขึ้นมาแอปโคลนนะคะ เปิดใช้งานแอปเดียวสองบัญชีนะคะทุกคน ก็เริ่มเลยค่ะ นี่นะคะเขาก็จะถามเราว่าเราต้องการที่จะโคลนแอปแอปไหนบ้างนะคะทุกคน แล้วก็เลือกไปได้เลยนะคะ ว่าเราจะโคลนแอปแอปไหนเนาะ ถ้าขึ้นเป็นสีน้ำเงินแสดงว่าเราเลือกนะคะ แต่ว่าในขั้นตอนนี้คุณครูน้ำฝนจะไม่ได้ลองเข้าล็อกอินให้ดูนะคะ ทุกคนลองไปอ่าไปโหลดมาแล้วก็ลองใช้ดูนะคะ เพราะว่าตอนนี้คุณครูน้ำฝนมีมีแค่บัญชีเดียวเนาะ มันก็จะไม่สามารถใช้แอปโคลนนี้ได้นะคะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้คุณครูน้ำฝนด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ